ออปชั่นครบราคาเบาๆมีเข้ามาให้แล้วนะครับคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับกับเรทผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้นเองนะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้วคนเดียวจบไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น G วันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันแล้วนะครับก็อย่าพลาดที่จะรับชมคันนี้นะครับภายในสวยเดิมใหม่เอี่ยมนะครับออปชั่นฟังก์ชันมีอะไรมาให้บ้างในคลิปนี้เดี๋ยวได้รู้เลยนะครับผ่อน ห้าพันสองร้อย ตลอดสัญญาใครสนใจตามเข้ามารับชมได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรถทางเลือกมาให้พี่ได้เลือกอีกสักหนึ่งคันแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดอยู่แต่มองว่าตัวรุ่นมิดเนี่ยอาจจะผ่อนสูงจนเกินไปนะครับหรือว่าใครจะซื้อสดมองว่า Vios ตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเนี่ยราคายังแรงเกินไปผมมีมาให้หนึ่งทางเลือกนะครับคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะครับต้องบอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันของตัวรุ่น G เนี่ยก็เหมือนกับตัวรุ่นมิดนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาแค่เปลี่ยนชื่อรุ่นย่อยมาคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่น ถ้วนๆนะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น ถ้วนๆรถปี สิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะครับเดี๋ยวผมพาดูนิดนึงว่าคันนี้เข้ามาเนี่ยบอดี้ผิวพรรณเป็นยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือสเปคจะเหมือนกับตัวรุ่นมิดปี สิบเก้า เลยนะครับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีนะแล้วอยากได้งบประมาณที่ต่ำลงมาพอสมควรสัก สี่ห้าหมื่นได้นะครับมาเลยผมมีมาให้หนึ่งคันนะฮะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า จี เนี่ยเข้ายากมากนะครับไม่ค่อยเข้าเลยแล้วก็วันนี้มีเข้ามาหนึ่งคัน นะครับผิวพรรณรอบนอกถือว่าสวยเดิมนะครับอาจจะมีจุดที่จะต้องเก็บงานบ้างผมเห็นแล้วสักประมาณนิดนึงเดี๋ยวผมพาดูนะครับเดี๋ยววนกลับมาที่หน้าตัวรถสักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าตัวรถก็จะเหมือนกับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเลยแทบจะแยกกันไม่ออกกับตัว ตัว G กับตัวรุ่นมิดและเหมือนกันเดะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight ไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น G เนี่ยก็ยังคงได้ดิสเบรกมาสี่ล้อเหมือนเดิมนะครับตัวผิวพรรณด้านหน้าถือว่าสวยเดิมนะครับผมให้ดูเส้นสายตัวรถนิดนึงด้านข้างตรงนี้ รอยเบียดรอยขูดรอยลักยิ้มไม่มีมานะครับล้อแม็กขอบสิบห้ามาเป็นสีออกเทาๆนะครับตัวยางเนี่ยรัดมาเป็นปียี่สิบสี่แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้ออย่างที่ผมแจ้งเนาะโครงสร้างด้านในมาดูนิดนึงนะครับ ดูตัวโช้คอัพนะครับรอยแต้มยังอยู่อยู่เลยนะครับเป็นโช้คอัพเดิมนะฮะสปริงเดิมโครงสร้างด้านในก็สวยเดิมแบบนี้นะครับคันนี้เนี่ยถ้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ ห้าพันสองร้อย รายได้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ออกได้แล้วนะครับรายได้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ออกคันนี้ได้คนเดียวจบๆไม่ต้องใช้ เครดิตไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะสบายๆเลยติดต่อเข้ามาผมได้เลยพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจโทรมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆสักนิดนึงนะครับกระจกคันนี้มาเป็น part เดิมหมดเลยรอบคันนะครับกระจกหน้าโตโยต้านะครับแล้วก็รอบคันก็เป็นโตโยต้า สำหรับภายในคันนี้ สวยไม่แพ้กับด้านนอกนะครับภายในก็เหมือนตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเลย จะมาเป็นสีดำตัดด้วยสีแชมเปญหรือว่าสี pink rose gold แบบนี้ นะครับ ตรงที่พักแขนพักศอกมือเปิดต่างๆ สภาพยังดูดีอยู่นะครับ ความแตกต่างอย่างเดียวเลยคันนี้สำหรับตัวรุ่น G ที่ต่างกับรุ่นมิดก็คือภายในนะครับ ตัวเบาะรุ่น G เนี่ยจะยังคงได้มันเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ผ้าแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างกันสักหน่อยดีกว่านะฮะ ตรงนี้หัวน็อตฝั่งเสา A ไม่มีรอยขันไขนะครับ แล้วก็ยาวมาถึงด้านล่าง ตรงนี้มีรอยลักยิ้มมานิดหนึ่งนะครับผมเก็บงานให้นะครับ เรื่องเล็ก อ่าไล่มาเรื่อยๆนะครับแผ่นเพจนะครับรถคันนี้ September นะ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด แท้ หัวน็อตนะครับ ประตูไม่มีถอด นะครับ สวยเดิมกลอนประตูเดิม สปอตเม็ดอาร์คนะครับ มาดูเลยนี่ ชัดเจนนะครับ ผม warranty ให้ในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะครับ หากไปตรวจพบตรวจเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ตรงนี้ก็สบายใจได้พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ ก็สามารถดูคลิปผมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ หากถูกใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือว่าที่ทำงานเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบเนี่ยก็สามารถส่งด้วยรถสไลด์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ปัญหา แผงประตูด้านหลังสวยเดิมนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีตำหนิมานิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อยากให้เก็บตรงไหนแจ้งได้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นถ้วนกับเรทผ่อน ห้าพันสองร้อย นะครับ ไล่เลยนะครับนี่ด้านข้างตะเข็บ สวยเดิมนะครับ รอยคีบ robot ก็ยังอยู่ นะฮะตรงนี้ได้รถเดิมๆไปใช้งานนะครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนอยู่แล้วนะฮะสำหรับ Vios ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับล้อหลังเนี่ยได้มาเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ อ่าตัวล้อก็เป็นแม็กขอบ สิบห้า เหมือนกับตัวล้อหน้าเลย แล้วก็ตัวยางเนี่ยนะฮะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งสองข้างซ้ายขวาดีไซน์แบบปีกนกนะครับ แล้วก็ตัว Gen สาม Minor Change เนี่ยจะมีโครเมียมนะครับ ตัดที่ไฟท้ายแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สอง ตำแหน่ง แล้วก็กล้องถอยให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านท้ายก็สวยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับว่าช่องเก็บสัมภาระเนี่ย ประมาณไหนนะฮะช่องเก็บสัมภาระประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันนะครับ สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้กว้างอยู่แล้ว หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขันไข แบบนี้ นะฮะซีลเดิมนะครับนี่ซีลเดิม ไม่มีจิกเข้านะครับ ฝาท้ายฝาเดิมนะครับ แล้วก็รางน้ำต่างๆ นะครับ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีบริษัทนอกนะครับ หรือว่า inspection นะครับมาตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ แล้วก็มีใบ certificate ด้วยผมส่งมอบให้ลูกค้าได้ดูได้เช็คด้วยนะครับ บริการตรวจฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมตรวจให้ฟรีอยู่แล้วก่อนจัดไฟแนนซ์หรือว่าก่อนส่งมอบนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ สวยเดิมนะครับกว้างขวาง เบาะผ้าอย่างที่ผมแจ้งนะครับแล้วก็ด้านบนเพดงเพดานเนี่ยไม่ได้มีรอยจดรอยเจิมนะครับสวยเดิมเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับนิดนึงนะครับคันนี้ ขอย้ำอีกรอบนึงนะผ่อน ห้าพันสองร้อย นะครับใครหาอยู่นะครับรายได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ออกคนเดียวจบแน่นอนนะครับหรือว่าจะหาไปให้ให้ลูกให้หลานที่บ้านใช้นะครับก็เหมาะสมเลยนะครับผ่อนสบายแล้วก็ซื้อสดเนี่ยก็ราคาดีด้วย สามแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้คนขับแล้วก็มือเปิดมาเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าระบบการลื่นการถลายหรือว่า traction control มีมาให้แล้วกุญแจเป็นรีโมทแบบเสียบแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูในตัวรถกันนะครับ อึ๊บอ่าดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแสงสีขาวตัดด้วยสีฟ้าเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลกับราคาค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น พวงมาลัยนะครับจะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุผ่านพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอเดิมนะครับเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนอันนี้ให้มาตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับหน้าจอตัวนี้ให้มาตั้งแต่โรงงานแล้วเป็นจอแท้เดิม นะครับนี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ด้วยนะสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ กล้องถอย มีให้มาแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันค่อนข้างครบแล้วนะครับผ่อน ห้าพันสองร้อย เท่านั้นเองแอร์ได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้าภาพรวมถือว่าสวยเดิมเลยคันนี้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะพี่นะ นะครับแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าสำหรับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับออปชั่นก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่ง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น G ปี สิบแปด ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างรถวิ่งมาแสนเก้านะฮะเดี๋ยวให้ดูเลย นี่ นะครับ ความสวยความสดห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะเดินนิ่งเดิน smooth ขนาดนี้เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างดีกว่านะครับคันหน้าด้านซ้ายนะฮะนี่คันหน้าด้านซ้ายไฟหน้า part เดิมจากโรงงานไทยโคอิโตะนะครับแล้วก็เบ้าโช้ค หัวน็อตฝากระโปรงดูได้เลยนะครับทุกอย่างสวยใสสวยเดิมจากโรงงานนะครับคันหน้าด้านขวา นะครับเบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า นะฮะฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมที่ผมขาดตกบกพร่องไปสามารถติดต่อเข้ามาแจ้งได้ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทักเข้ามาแจ้งได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น เลทผ่อน ห้าพันสองร้อย ตลอดสัญญาใครสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ